วันนี้เราก็มาดูอาการของ isuzu นะครับ ว่าสตาร์ทแล้วไม่ติด นี่นะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับ สตาร์ทไม่ติด ก็มาดูกัน เบื้องต้นบิดกุญแจแล้วเครื่องเงียบ มีอยู่สองอย่างครับสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นที่แบต หรือไดสตาร์ท ไดสตาร์ทถ้าหรือก็ค่อนข้างลำบากนิดนึง จะอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างล่างตรงมือผมเนี่ย นี่นะครับ ก็แบตผมลองเช็คเบื้องต้นแล้วก็ปกติดีอยู่ ดูตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ แรงบิดสตาร์ทก็ดีอยู่ ลองเช็คเบื้องต้นแล้ว ไฟเข้าปกติอยู่ แบตก็ขึ้นว่าสีเขียวก็คือไฟเต็ม มีตัวหนึ่งครับ เจ้าตัวปัญหาถ้าเราคิดว่าเป็นไดสตาร์ท ถ้าเรารื้อก็บอกได้เลยว่าจะค่อนข้างเหนื่อยหน่อย ก็มาสานต่อคลิปที่แล้ว ตัวนี้รุ่นนี้จะมีนี่ครับ มาดูกัน เป็นนี่นะครับ ดูคู่มือยังมีอยู่ นี่นะครับ รีเลย์สตาร์เตอร์ เราก็ดูนะครับ แล้วก็เรียงเอา ทีเห็นไหม นี่นะครับ รีเลย์สตาร์ทคือตัวนี้ เดี๋ยวผมนำรีเลย์มาเปลี่ยนให้ดูนะครับ ว่าเปลี่ยนเสร็จแล้วรถจะสตาร์ทติดไหม เบื้องต้นผมเช็คแล้วนะครับว่ารีเลย์เสียนะครับ ไม่ทำงาน เดี๋ยวเราเอาตัวที่ผมซื้อใหม่มาใส่ให้ดูว่ารถจะสตาร์ทติดไหมนะครับ ก็นี่จะเป็นรีเลย์นะครับ ตัวที่ผมไปซื้อจากร้านอะไรมา ดูง่ายๆนะครับ ขาตรงกัน นี่ครับ ขาตรงกัน เท่ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ดูเราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาดูกันว่าเครื่องยนต์จะสตาร์ทติดไหมนี่นะครับ รถสตาร์ทติดปกติแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็ รีเลย์ตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เราไม่ต้องเหนื่อยถอด ไดสตาร์ทมาเช็คนะครับ บางรุ่นก็มีอยู่บางรุ่นไม่มีนะครับ ก็ลองดูเอาว่าเราจะใช้ ยังไง ในการตรวจเช็คเพื่อให้เราไม่เหนื่อยนะครับ ดูนะครับการสตาร์ท นี่นะครับ อยู่นี่นะ ก็